สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปวีณาบุญชนะ เลขที่ สามสิบสอง จะมาอธิบายเรื่องการตั้งครรภ์และการคลอด การตั้งครรภ์และการคลอด การตั้งครรภ์จะเริ่มต้นเมื่อตัวอสุจิเข้าผสมกับไข่ ส่วนใหญ่จะเริ่ม เกิดขึ้นบริเวณท่อนำไข่ตอนปลาย ใกล้กับรังไข่ โดยปกติไข่หนึ่งใบจะถูกผสมด้วยตัวอสุจิเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เพราะอสุจิตัวหนึ่งจะเข้าผสมแล้วเยื่อหุ้มเซลล์ของไข่จะหนาขึ้น ทำให้อสุจิตัวอื่นไม่สามารถเข้าผสมได้อีก หลังจากไข่ได้รับการผสมแล้วภายในเวลาประมาณ หกสิบถึงสิบสอง ชั่วโมง นิวเคลียสของตัวอสุจิจะเข้าร่วมกับนิวเคลียสของไข่ ถือว่าเป็นการปฏิสนธิ ภายหลังการปฏิสนธิประมาณ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด ชั่วโมง ไข่ได้รับการปฏิสนธิแล้ว จะแบ่งเซลล์จากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์ สองเซลล์เป็นสี่เซลล์ และแบ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้กลุ่มเซลล์เรียกว่า เอ็มบริโอ จากนั้น เอ็มบริโอ จะเคลื่อนตัวไปฝังที่ผนังมดลูก หลังจากที่ เอ็มบริโอ ฝังตัวกับผนังมดลูก จะมีการสร้างเยื่อบางๆขึ้น เรียกว่าถุงน้ำคร่ำ เพื่อห่อหุ้มทารก ซึ่งภายในมีของเหลวไว้ป้องกันการกระทบกระเทือน ส่วน เอ็มบริโอ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงร่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุประมาณ แปด สัปดาห์ จึงมีลักษณะต่างๆเหมือนทารก